สวัสดีครับกับผมนายเจริญงานแก้วนุชและนางสาวสุพิศราวงศ์สวัสดิ์ ผู้ถ่ายภาพและบันทึกภาพพร้อมกับเป็นพิธีกรครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนนะครับจะพาทุกท่านมาที่ตลาดนัดวัฒนธรรมสุขไทยต้านภัยโควิด -19 ครับเราจะมาปูเรื่องของพหุวัฒนธรรมครับที่มีความเปลี่ยนแปลงโดยการที่อยู่กันเป็นชนเผ่าอยู่กันหลายๆชนเผ่าแต่มารวมหลอมรวมกันเป็นชนเผ่าเดียวแล้วเรามาดูกันว่าการที่เราจะพาทุกท่านไปดูในวันนี้มีอะไรบ้างรอติดตามและรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หมอจะทำนี่เหรอ ทำไมทำลายดอกไม้อ่ะ ก็แบบเรา
ผ้าไทย ศูนย์เรียนรู้หม้อห้อม บ้านเงี๊ยม จังหวัดแพร่ จังหวัดแพร่มีชื่อเสียงด้านผ้าหม้อห้อม ซึ่งบ้านทุ่งโฮ้งเป็นแหล่งผลิตผ้าหม้อห้อมที่ใหญ่ที่สุด มีการสืบทอดกันมายาวนาน สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนด้วยเสน่ห์ของการย้อมผ้าแบบธรรมชาติ โดยใช้วัตถุดิบจากต้นหอม ในอดีตนั้นผ้าหม้อห้อมเป็นผ้าฝ้ายทอมือหรือผ้าดิบสีขาว ผ้าหม้อห้อมเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาของชาวไทยพวนบ้านทุ่งโฮ้ง ผ้าหม้อห้อมเป็นภูมิปัญญาที่มีการสืบทอดกันมายาวนาน ในปัจจุบันมีการพัฒนาทั้งรูปแบบและเทคนิคมากมาย พืชที่ใช้ในการทำผ้าหม้อห้อม คือ ต้นห้อมเครือหรือต้นเบิก และนี่คือการสาธิตการทำผ้าเช็ดหน้าย้อมสีจากต้นห้อมนะคะ
อย่างนี้เหรอครับ
ชุมชนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเขมราฐนาแวงเจียด อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ชุมชนเก่าแก่อายุกว่า 200 ปีแห่งนี้ อาจจะไม่ได้เป็นสถานที่ที่ใครหลายๆคนรู้จัก แต่หากคุณเป็นหนึ่งในนักท่องเที่ยวสายอันซีนที่ไม่ชอบความซ้ำซากจำเจแล้วก็ ควรลองเดินทางไปดินแดนอารยธรรมลุ่มแม่น้ำโขงแห่งนี้กันเลย ถ้าคุณมีโอกาสมาเยือนชุมชนนาแหว่งเจียด สิ่งที่คุณไม่ควรลืมคือ การนุ่งผ้าซิ่นมัดหมี่ให้มีความกลมกลืนไปกับวิถีชีวิตของคนในชุมชน ซึ่งปราชญ์ชาวบ้านของชุมชน สามารถให้คุณเรียนรู้วิธีการทอผ้าได้ด้วยตนเอง แถมยังสามารถสอนงานแกะสลักใบตอง ทำสบู่ ชาใบหม่อน และสอนคุณทำงานกราฟพวงกุญแจจากเศษผ้าเก๋ๆได้อีกด้วย และอย่าลืมแวะชิมกล้วยตากแสงแรกของดีประจำนาแหวกเจียด ที่ต้องใช้เวลาตากนานถึง 8 รอบกว่าจะได้รสชาติที่อร่อย และหอม หวาน จนเป็นที่ติดอกติดใจของคนหลายๆคนเลยทีเดียว สิ่งที่เราได้เรียนรู้และซึมซับวิถีชีวิตริมฝั่งโขงที่ถักทอด้วยสายใยผ้าฝ้าย ย้อมครามและผ้าซิ่นมัดหมี่อันเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุมชน และได้เรียนรู้วิถีการทอผ้าในรูปแบบของคนในชุมชน แบบเขมราฐ